ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบวิ่งไปข้างหน้าแบบให้เร็วที่สุดให้ไกลที่สุด พอประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง ก็อยากจะไปต่อไปเรื่อยๆ มันเติมเต็มความรู้สึกของความสำเร็จในแง่งาน แต่ว่าเราไม่เคยเติมอะไรที่เป็นตัวเองให้เราเลยเนี่ยพัมไม่ได้ไปร้านตัดผม 5-6 ปี ตัดผมนี่คือพี่ต่อตัดให้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราแบบพอเวลาว่างเราก็ไม่อยากออกไปไหน แค่หน้าปากซอยเรายังไม่อยากออกไปเลย
อืม
คือตอนนี้เราเติมน้ำมันให้กับแบบหาเงินหาเงินเข้าแบงค์เข้าแบงค์สุดท้ายแล้วอ่ะมา realize ตอนนี้ว่าตรงนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างเดียวที่ทำให้เรามีความสุข มันต้อง balance ทุกอย่าง เราต้องเติมความสุขให้กับตัวเองด้วย และชีวิตคู่ ก็คุยกันว่าเรามาถึงจุดนี้เราควรจะมีความสุขไม่ใช่หรอแต่ทำไมเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่ได้มีความสุขจาก ข้างในอ่ะ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มเติมกันนะคะ อยากไปเที่ยวใช่ไหมจองเลยไปเลยสองคน มันก็เริ่มมาเติมเต็มตรงนี้ละ
อืม